คู่นี้เขายังไงไม่รู้โพสต์ IG Story แล้วคนก็เลยไปจับสังเกตว่าเขาไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าสำหรับคุณตงตง แล้วก็สาลี่ใช่ไหมสาลี่เดอะสตาร์ควงคู่ไหว้พระที่ฮ่องกงก็ชัดเจนไหมทีมงานเขาก็เปิดมาเทียบเคียงแบบนี้เลย แล้วก็มีชาวเน็ตตาดีเห็นภาพด้วยแหละว่าแบบเหมือนเขาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตาไม่ดีก็เห็นก็รู้ได้
<laughs> แต่พี่อู๋ตาไม่ดีเห็นใช่ไหม
ขนาดพี่ตาไม่ดีตอนนี้พี่ยังรู้เลยว่าเออที่เดียวกัน
แต่ก็ว่าไม่ได้คุณผู้ชมเพราะว่าพระวัดเนี้ยก็เป็นวัดดังไงก็คือหลายๆคนเขาก็ไปคือถ้าเราไปฮ่องกงเราก็ไปไหว้
ครับ
ถูกไหมล่ะสาวหมวยเขาก็แบบแต่ว่าน้องน้องเขาหน้าตาน่ารักคือแบบหลายคนก็บอกว่าแบบ
น้องสาลี่เหรอ
เป็นสเปคคุณตงตงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปส่อง IG ก็ยิ่งแบบชัดเจนนะคะ
ดี
น่ารักไหมพี่อู๋ตาคุณไม่ค่อยดี
มาก ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะรายการของเราเราไม่ฟันธงนะว่าทั้งคู่ใช่หรือเปล่าต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองมันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะคะแต่ก่อนหน้านี้สัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าตรงๆเคยให้สัมภาษณ์กับช่องของเรา PPTV ออนไลน์เลยว่าสถานะหัวใจอะโสดแต่
โอ้
โสดแต่นะแต่ไม่ได้ปิด เมื่อถึงเวลาก็คงจะมีคนที่ใช่อะเข้ามาคนที่ทำให้ความฝันคนที่จะทำความฝันไปด้วยกันคนที่โตเป็นผู้ใหญ่คนที่คุยด้วยแล้วเข้าใจเรื่องอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะย้ำยังเชื่อในความรักไม่ได้เข็ดหรือว่าปิดประตูหัวใจ คุณอู๋ยิ้มกริ่มทำไมเนี่ย
ครับ เอ้าก็อายุเท่านี้เองอะใช่ไหม
จริง
มันคือเหมือนการแบบเขาเรียกอะไรมันคือการสุ่มเหมือนกันนะว่าเราจะได้เจอคนแบบไหน
ถ
คือู
ก
ตอนคุยเป็นอย่างตอนคบเป็นอย่างหลังแต่งเป็นอย่างมันก็มี
<laughs> อันนี้เริ่มแปลกๆนะคะก็เดี๋ยวรอแล้วกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่แต่เอาจริงๆนะเป็นเพื่อนกันก็ไปไหว้พระด้วยกันได้นะเหมือนแบบชวนกันไปอ่ะเธอดวงดีไหมเราดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้ไปไหว้พระก็มีฉะนั้น
เออ ครับ เออหรือบังเอิญแบบมันเป็นช่วงโปรไฟไหม้พอดีแล้วแบบ ซื้อมาได้นั่งรถทัวร์ลำเดียวกันคันเดียวกันอย่างเงี้ย